ครับผมสวัสดีครับ art sound system นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตลำโพงบลูทูธใบนี้ก่อนนะครับ ก็ เบื้องต้นก็ จะมาอัปเดตนั่นแหละครับ อัปเดตว่า ลำโพงใบนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนแรก จริงๆแล้วผมใช้ แอมจิ๋วตัวเดียวนะครับนี่คือตัวนี้นะครับ นี่ครับแอมจิ๋วตัวเดียวแล้วก็เดินระบบ sub 6.5 นิ้ว 1 คู่ แล้วก็ กลางแหลม3 นิ้ว 4 ดอก แล้วก็ แหลม 2 นิ้ว 2 ดอกนะครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็เลยคิดอยากจะอัปเดตยังไงก็ไม่รู้ครับ อยากจะ ทำให้มันแรงขึ้นนะครับ ก็เลยเนี่ยครับนี่ครับ ก็เลยเพิ่มตัวเจ้า แอมแยก sub นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นZK 1602 นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น channel ละ 1 ดอกไปเลย ก็คือเอา sub แยกออกมาต่างหากนะครับ ก็จะใช้ แอมที่ ขับ sub ก็จะเป็นตัวเล็กข้างในนะครับเอาไว้ sub ไว้ขับ 6.5 นิ้ว channel ละ 1 ดอกนะครับ แทนตัวนี้นะครับ แทนเจ้า HT21 ตัวนี้นะครับ ผมก็จะถอดออก นะครับ ผมก็จะถอดช่อง sub ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ไปใช้สัญญาณ จากเจ้า 1602 แทนนะครับ 1602 นี่ก็จะให้กำลังวัตต์ที่ 160 วัตต์ 160 วัตต์ทั้ง2 channel นะครับ ซ้ายขวา ซึ่งดอกลำโพงที่ผมใช้ 6.5 นิ้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ HK นะครับ4โอห์ม100 วัตต์นะครับ ก็เกินวัตต์ดอกลำโพงไปนิดนึงครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ อัดให้ล้นๆไปเลยครับ <laughs> เอาแล้วดอกจะไหวหรือเปล่าก็ไม่ อันนี้ยัง ผมว่า อิ่มๆเลยแหละครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศครับ ข้างในจะมีอุณหภูมิร้อนนะครับ เวลาเราใช้งานนานๆไปนะครับ ผมก็เลยต้อง ใส่เข้าไปให้มันเป่าลมออกสักหน่อยนะครับ จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำเสียงก็ลอง เทสสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผมว่า ถ้าให้เทียบระหว่าง sub ที่มากับตัวแอมเลย แล้วก็ sub แยกต่างหาก น้ำเสียงแตกต่างกันครับ 602 นี่จะได้เป็น channel ละ 160 วัตต์นะครับ ซึ่งผมแยกเป็นซ้ายขวา หรือว่าไม่มันจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นสเตอริโอไปหรอก มันก็เหมือนกับว่ามี2ฝั่ง2 channel นะครับสำหรับตัวเจ้า 1602 เนี่ยนะครับ ก็แค่ ใช้ขับข้างละ1ดอกนะครับ ข้างละ 1 ดอกก็จะได้กำลังวัตต์ จริงๆมันก็จะ ผมใช้ไฟที่ 30 โวลต์นะครับ ใช้ไฟที่ 30 โวลต์ก็น่าจะได้สัก 100 กว่าๆนะครับ ก็ตามสูตรคำนวณ อันนี้ผมก็มั่วไปนะครับ ก็คิดว่ามันจะอิ่มกว่า แต่ทดลองแล้วสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าอิ่มกว่าจริงๆครับ อิ่มกว่าจริงๆครับ แต่ก็ยังไม่ได้รันยาวๆอยู่นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จก็เลยลองอัพลองเทสดูนะครับ ซึ่งมันก็มืดแล้ว แต่วันหลังเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปเต็มให้ดูนะครับ ว่าน้ำเสียงจะดียังไงหรือแตกต่างจาก วัตต์กำลังวัตต์ของเจ้าแอมป์จิ๋วมากน้อยเพียงไหนนะครับสำหรับเปรียบเทียบว่าตอนแรกก็ใช้ตัวนี้นะครับ แต่พอมาใช้ตัวนี้จริงๆใช้ตัวนี้ไปแล้ว ก็ได้ฟังน้ำเสียงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ก็เสียงดีเหมือนกันครับ แต่ก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้าใช้แอมป์ที่มันกำลังวัตต์เยอะๆใช้ขับ HK 100 วัตต์เนี่ยข้างละ 1 ดอกมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปเต็มเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพลังของเจ้า 1602ก็เพิ่งเสร็จครับ ก็สำหรับนี่นะครับ คิวตามคิวนะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็น band pass ดอกเดียวนะครับ 4.5 นิ้วนะครับ นี่จะใส่เป็น Apple นะครับ Apple 4.5 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น sub 6.5 นิ้วเหมือนกันครับ รุ่นเดียวกันครับตัวนี้ ก็รอประกอบเหมือนกันครับ ส่วนตัวล่างนี่ก็จะเป็น sub หน้าเปิดครับ เหมือนกันนะครับ ก็เร่งให้ทุกคิวเลยครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอ test เสียงอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิว ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปเปิด run ยาวๆเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะอัปเดตให้ชมอีก ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ